เดินไปตามเลยฮะส่งตัวแทนเดินตาม
แล้วดูสีส้มมีกำลังวางแผนเลยนะฮะสีส้มเนี่ย
สนใจกรรมการหน่อยเลย เชิญครับเชิญครับเชิญตรงนี้ครับผม
เชิญเลยครับกรรมการเชิญนะ
เชิญหน่อยครับ
กรรมการเชิญแล้วนะฮะ
ปิด สีส้ม
เชิญสีฟ้าและสีส้ม
เชิญครับ
กลางสนามฮะ
เอาละฮะสีส้มลงสนามแล้วฮะแต่ก็ยังวางแผนกันต่อ
มาแล้ว โอ้เอาครับแล้วนี่ฮะแบบว่ากองเชียร์อะไรมากันหมดเลยครับต้องส่งพลังซะหน่อยเพราะว่านี่คือการชิงที่3แล้ว
ใช่ฮะ ครับ ถูกต้องฮะ
คะแนนต่างกัน2คะแนนนะคะแนนรวมนะครับ
ใช่
เขาบอกว่าเขาเป็นฮัมมิ่งเบิร์ดเพราะว่าเขาบินได้
โอ้โห เอาแล้ว
มีนกอะไรบินไม่ได้บ้างครับนุ้ย
นั่นน่ะสิฮะ ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อย
นี่
อืม
ผมว่าพี่หันไปว่าเขาเลยดีกว่าฮะ
เล่น TikTok บ่อยฮะ เอาแล้วนะฮะเป่ายิงฉุบเลือกฝั่งแล้วเรียบร้อยตอนนี้
อ่า
เอาละฮะตอนนี้ก็ทำการแบ่งแดงกันให้เรียบร้อยนะฮะ สีส้มนี่ก็จะเครื่องร้อนหน่อยเพราะว่าแข่งไปสดร้อนๆเลยนะฮะ
จริงๆฮะ
ครับผมสีฟ้านี่ได้เรื่องแรงแรงอาจจะเหลือ
ใช่ไหมฮะ
พอได้พักครับใช่ฮะ
ดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยสีฟ้าอาจจะนั่งอ่านเกมอยู่ตะกี้ตอนที่สีส้มลงแข่งนะฮะเหมือนแบบวิเคราะห์เกม
ครับ แต่ผมเห็นสีฟ้าแอบหลับนะฮะเมื่อกี้อาจจะเหนื่อย เอาละเกมเราจะเริ่มครับ
เอาครับแล้วก็ ครับพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
นี่ฮะ ชิงที่3ครับแชร์บอล เริ่มนะครับตอนนี้ปัดมาแล้วสีส้ม
ยังไงยังไง
อุ้ยส่งลอดขาวอ่ะอุ้ย
ยังไง งงไปหมดแล้วยังไงชุด
แล้ว จบจบ
ใส่สกอร์ไหม
มือชุดคนนี้ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
เปิดสกอร์ โอ้โหสีส้มเปิดสวยครับฮะสีส้มนี่ไม่เคยแผ่วจริง
ส่งลอดขาเมื่อกี้
ใช่ฮะ
แล้วอุ้ย
ตัดบอลได้ครับสีส้มยังไงทางขวาอยู่ชุดไกลเลยไหม
มายังไง โอ้ยนึกว่าจะ 4-0 ครับเอาครับ
โอ้ ย สีฟ้าสวนกลับมาแล้วฮะชุดไกล
ได้ไหมหลุดมือ
รับบอลไม่อยู่ฮะลูกนี้ สีฟ้าตัดได้น้องบ้านมา
ชูโอ้โห
โอ้ ย
นิดเดียว
มันชนขอบตะกร้า สีส้มมาแล้วครับสีส้มบอลออกข้างครับเป็นสีฟ้าได้เล่นฮะ ฝาชูลูกนี้ก็เรียบร้อยใส่สกอร์ฮะ2-2 บอลออกข้างฮะตอนนี้ครับ โอเคครับสีฟ้า ยังได้บอลอยู่ครับ ชูที่ไกลอีกแล้วก็เรียบร้อยสีฟ้าพลิกขึ้นนำแล้วฮะ4-2เป็นฟาวล์ครับบอลโดนเท้านะครับผมเป็นสีฟ้าได้เล่นบอลครับใช่ฮะ
โดนเท้านี่ถือว่าฟาวล์ใช่ไหมฮะ ครับผม
โอ้โหแล้วทิ้งห่างไหมทิ้งห่างไหมโอ้
ไม่จบครับโอ้โห6-2ครับสีฟ้านำเรื่อยๆนะครึ่งแรก
เอาครับ
น่ากลัวเหมือนกันนะฮะสีฟ้าเนี่ยอยู่ในมือมาอยู่คนนี้ชุดไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด
ส่งชุดไกลไปเลย ไกลไปเล ย
แต่ไกลไปหน่อยฮะ
ทันแรงฮะ แรงเหลือเยอะฮะสำหรับสีส้มและสีฟ้า
โอ้โห
โอ้โหหมุนได้สวยฮะลูกนี้
น้องปั่นครับเมื่อกี้ให้เพื่อนเอาแล้วไปโดนดักตรงนั้นครับเอาอีกแล้วส้ม
อ้าวส้มมาแล้วส้มมาแล้ว
พลิกได้ยังได้อยู่ยังเล่นได้แต่ว่านอนขวางตรงนี้
อ้าวฟาวไปแล้วฮะ
อ้าวครับ
เป็นสีส้มได้เล่นนะครับลูกนี้ อันนี้มีโพสท่านิดนึงนะฮะ
โอ้นี่ครับพยายามมองว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณสิงห์บอกว่าไม่ได้ผลครับ
เป็นส้มได้เล่นจากด้านข้างนะครับ ยังไงฮะสีฟ้าก็เข้ามากดดันนะครับกดดันมีการเต้นกดดันนิดนึง
โหดูครับ
นี่มีการล้อหลอกตบมือกดดันยังไงดีจ่ายได้ดีฮะสีส้ม
สีฟ้าดูส่งพลังครับ แล้วมีโยกหลอกมีโยกหลอกเข้ากลางสวย
ชูเลยไหม
ชุดมาโอ้โห
โอ้โห super save มาลูกนี้
ปัดไม่ได้ครับ
ครับ
โอ้แต่สีส้มนี่กดดันได้หนักชุดมา
ส้มได้บุกต่อครับแล้วก็ชูไปเลยโอ้โห
ชนขอบยังไง น้องปันเก็บได้สีฟ้า
สวนกลับแล้วอ้าวชาร์จ
สีฟ้าจะ วิ่ง แล้วยังไงได้โอ้โห
อ้าวล็อกไปแล้ว
ย้อนหลังครับ แล้วแยกกันอยู่เอาสีฟ้าได้ชุดโอ้
เรียบร้อยใส่สกอร์อีกแล้วครับผม
สวนกลับเร็ว
โอ้โหเป็นการโต้กลับแบบรวดเร็วฮะสีส้มก็ไม่ยอมเช่นกันก็ชูดไปดีลูกนี้
หมาครับ ตุยสวยลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
นิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นครับ
มันยังขาดกันเกินอยู่นิดนึงครับสำหรับสีส้ม
น้องไม่อยู่นะครับ โอ้โหแต่ตอนนี้กองเชียร์สีฟ้าที่คลั่งเลยครับ
โอ้ กองเชียร์สีส้มผมว่าต้องกำลังใจให้ลูกทีมหน่อยแล้วนะสีส้มฮะ
เอาครับ ด้านข้างนี่ เป็นสีฟ้าได้เลยครับส่งจากด้านข้าง
ครับผม
ครับต้องปั่นเคลื่อนโอ้โหแม่นแต่หลุดมือไปนิดอ้าวตรงนั้นเก็บได้ชุดมา
โอ้โหแม่นมากแม่นมาก ยังได้อยู่ แล้วก็ โอ้โห
ปัดไว้ได้
เซฟอีกแล้ว
โอ้โหนี่ถือว่าเหมือนพอได้จูนเกมแรกเนี่ยเกมนี้นี่ดูเป๊ะมากขึ้นน้องเจนเดชูด
เรียบร้อย โอ้ เพิ่งจะเป็น10-2แล้วนะครับตอนนี้คะแนน
เอาเล่นเร็วสีส้มเล่นเร็วครับยังไงชูดมา
ไอ้
ถึงครับ
หลักตอนชุดไม่ดีครับเมื่อกี้นี้
แล้ว ยังได้ครับ
ยังได้อยู่ฮะ
ต้องตีตื้นขึ้นมาก่อนต้องตีตื้นขึ้นมาก่อนต้องไปอยู่สวยครับแล้วจอชุดเอาแล้วไล่มาแล้วครับไล่มาแล้ว
ชูเลยไหมชูเลยไหม เรียบร้อยไล่มา 4-2นะใส่สกอร์ครับ
แล้วอุ้ยดักได้อีกแล้วแต่ว่าไปเข้าทางน้องปันครับ สีฟ้าขึ้นหน้ามาชุดแล้วเจนนี่
ชูเลย โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ
โอ้เจนนิสแม่นมาก
12-4 ฮะ
ใช่ครับ ชุดเป็นลงเลยความแม่นยำสูงมากนะแต่สีส้มมาเหมือนกันครับจอ
โยนที่ไหนแล้ว โอ้โหเดือดเดือดเลยฮะตอนนี้
เฮ้ย
เหมือนเราจะนับคะแนนไม่ทันแล้วโอ้โห
ใช่
ใส่กันไปใส่กันมาแล้วตอนนี้ฮะ
ชุดกันไปว่าเล่นห่างกัน6ผู้ตัดสินบอกพักก่อนเลยครับเหนื่อยเหลือเกินครับโอ้
จบครึ่งแร ก พัก2 นาทีฮะตอนนี้
สุดยอดมันมาก
ใช่มันนะฮะ
มันมากครับสีฟ้ากับสีส้มเลยครับ
ครับผมสีส้มตอนนี้อยู่6คะแนนนะสีฟ้า12คะแนนครับผมยังมีเวลาฮะสำหรับสีส้มครึ่งหลัง
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
รู้สึกเหมือนทีมสีฟ้านี่จะแบบทำแต้มแบบเกมบุกอย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่ครับ
เหมือนได้แก้เกมมาแล้วผมว่านะ
แล้วคึกด้วยนี่เป็นไงไม่กลับแดนด้วยคุยกันตรงนี้เลยครับ
ไม่มีแผ่วตรงนี้เลย กำลังมั่นใจอยู่ช่วงกำลังมั่นใจ
เน้นความเร็วนะฮะ
นี่ฮะ
แต่เจนิสเขาแบบ
เป็นไงฮะ
แรงเหมือนกันเนาะ
ความแม่นยำสูงมาก
โหแม่นมากนะน้องเจนิสใช่
แม่นมากเจนิสแม่นมากต้องยอมรับนะฮะ
คือถ้าเป็นฟุตบอลนี่คือแบบ conversion rate สูง
อ่าฮะ
คือยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้า
ยิงเป็นเข้าใช่ตรงกรอบ
ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ส่วนน้องปันนี่จะเป็น playmaker ทำ assist ให้เพื่อนไปหลายลูกแล้วใช่
ใช่ใช่
ใช่
เหมือนน่าจะเป็นคนวางแผนด้วยนะครับผม
ส่วนทีมสีส้มน้องมายูนี่ก็แบบ
อ๋อ
ใช่
คือหน่วยก้านดีมากนะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันต้องชมนะฮะ
ครับ
ครับ ครับตอนนี้สีส้มก็ต้องวางแผนตามหลังอยู่6คะแนนก็คือ
6 คะแนนครับ
3ลูก
3ลูกเท่านั้นใช่
สีเขียวทำให้เห็นแล้วว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้
ถูกต้อง
นะครับ ก็ยังทันนะครับสำหรับครึ่งหลังนะครับตอนนี้พักวางแผนก็อยู่แต่โอ้โหหยุดไม่อยู่แล้วสีฟ้าไปแล้วครับตอนนี้สีฟ้าไปแล้วครับ
ครับ โอ้โห เอาสนุกแล้วตอนนี้เอาเสริมกันแล้วฮะตอนนี้ฮะ
โอ้คึกเหลือเกิน
กองเชียร์ก็มันนักแข่งในนักกีฬาก็มันด้วยฮะตอนนี้สีฟ้า
ไม่รู้เนี่ยนักกีฬาหรือกองเชียร์ใครเหนื่อยกว่ากันด้านข้างเกม
แต่นักกีฬานี่ไม่ออมแรงไม่แข่งเลยตอนนี้เขาเต้นกันยับเลยนะ
สีฟ้าดูพร้อมมากเลยนะฮะ
เหมือนจะพร้อมแล้ว
ครับผม
สีส้มเหมือนประชุมเครียด
ตามหลังด้วยความตามหลังนะฮะ
ผมต้องเอาแต้มกลับมาให้ได้ฮะใช่ใช่ฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งจะออกจากสนามมาด้วย
ใช่ใช่อาจจะล้าสักนิดนึง
นะครับ แรงอาจจะตกอยู่นิดนึงนะฮะ
ครับ
ปันพูดอะไรอ่ะปันพูดอะไรอ่ะปัน
เขาวางแผนอยู่
เดี๋ยวเขาก็รู้สิ
อ๋อเหรอ
ยังคงวางแผนกันอยู่เอาครับตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเชิญนักกีฬาสองฝั่งได้เลยนะครับ
เชิญครับ
ครับผม
โอ้สีส้มเฮ้ยดูมุ่งมั่นอ่ะ
มาแล้วอุ้ยสีส้มมาด้วยความมั่นใจนะ
เฮ้ยสีส้มดูมุ่งมั่นนะเอาดิ
ใช่ใช่เดินมาด้วยความมั่นใจฮะ
เอาครับ ตามหลังอยู่3ลูกถ้าว่าง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
6คะแนน ต้องสลับฝั่งกันนะครับ
สลับแดนกันครับใช่
มาแล้วครับค่อยๆบิว ปลุกใจ
ปลุกใจฮะ มันแน่ครึ่งหลังเพราะว่า อีกทีมนึงก็พยายามจะรักษาสกอร์ไว้ทีมนึงก็ต้องไล่ตามขึ้นมาสนุกฮะ
คือเป็น5 นาทีที่จะตัดสินอันดับแล้ว
ใช่ครับ
นะครับใครจะอันดับ3ใครจะอันดับ4นะครับ เริ่มมานี่เป็นสีส้มนะครับ
ครับ
ที่จะได้เล่นก่อน น่าจะเป็นน้องเหมยนะ
ครับผม
เอาแล้วฮะ
เล่นสั้นนะน้องเหมย
ไกลๆแล้วรับได้จะได้มันเด้งคืนไม่ได้มันเด้งคืนไม่ได้
บอลมันหลุดมือไง
ไม่แสดงว่าน้องอาจจะเล่นบาสมาเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
จะมีความต่างกันนิดหน่อยนะชูดเร็ว
ชูเลยเหรอ
โอ้โห น้องเจนนิด
นิดเดียว
เอาอีกแล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
ครับแต่ว่าพอไม่ลงเป็นโอกาสของสีส้มครับโดนกดดันสูงเก็บได้ แล้วให้มาปัดคืนหลังยังได้อยู่ครับจัดแต่ว่าโอ้โหดูครับกำแพงสีฟ้านี่ขวางกันแน่นเหลือเกินแล้วบอลมาที่น้องเจนนิดชู
โอ้ อุ้ย ชุดไกลเลยเหรอได้เจนนิดใส่ตะกอ
โอ้โหนี่ เป็นขวัญใจพี่บอยแล้วตอนนี้แบบว่าชุดเป็นลงชุดเป็นลง
ใช่ฮะ
เสียดายเสียดายนะฮะ
ยอดมากนะครับ แล้ว
ยัง ฟาวครับผม เป็นสีส้มได้เล่นฮะลูกนี้
สีส้มส่งด้านข้างนะครับ
ครับ
ด้านข้างครับส่งจากด้านข้าง
ด้านข้างฮะด้านข้างครับใช่ครับ เอาละสีส้มกระจายตัวรับบอลเหมือนเดิมฮะ
เอาครับ หาที่ว่างหาที่ว่างให้ใครดี
หาผู้เล่นอยู่เอาเล่นได้เลยฮะ
อูโดนประกบไว้หมดเลยครับเลือก
โอ้โหแน่นไปหมดเลยสีฟ้า
แล้วโดนขวางครับ
สีส้มได้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้อยู่ครับ
สีฟ้ามันแบบประกบตัวต่อตัวกันเลย
ใช่
ใช่
รู้จักแบบว่ามองจากตรงนี้เอาลงไปนะ
มาร์ค
ไม่ปล่อยเลยอะฮะ
ฮะ ครับ คือเสียแต้มไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้
อุ้ย
เอ้าลูกนี้
หลุดมือเอาได้จอแล้วไล่มา
ได้อยู่นะ ใส่ ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
เสียดายลูกนี้
อุตส่าห์ลงตะกร้าแล้วเชียว
สีส้มยังได้อยู่
เอา
กลับมาแล้ว
ครับ กลับมา
ได้
มีโอกาสแล้ว
ได้
ชุดไกลชุด
ชูดได้ไหม โอ้ย
เดี๋ยวต้องดูนิดนึงนะครับผม
ดูเรื่องความปลอดภัยด้วยฮะ
นี่อุบัติเหตุฮะอุบัติเหตุ
ขอเวลานอกนิดนึงนะครับเกิดอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ครับ เป็นไรไหมโอเคไหมฮะ
โอเค
ทีมงานฝากดูด้วยนะครับ
ครับ
โอเคไม่เป็นอะไรมากฮะแค่ดั้งหัก
โอ้ย
โอ้โหนี่ฮะ ทุกสีนี่ก็ส่งกำลังใจให้เลยนะครับ
ครับผม เปลี่ยนตัวเลยครับเปลี่ยนตัวเลยนะครับ
เอาน้องไปพักก่อนนะฮ
เป็นตัวลงมา
พักก่อนครับพักก่อนฮะ
ะ แต่เป็นมือเซฟที่ดีจริงๆ
ใช
ใช่ครับ
ถือ่ว่าทุ่มเทนะครับปรบมือครับปรบมือให้น้องหน่อยครับทุกคนครับ
ปรบมือหน่อยฮะ
ปรบมือฮะ
โอ้โหสุดยอดเลย ส่งมาเหมือนจะสูงกว่าเดิม
ใช่
โอ้ย
หรือว่าเขารอโอกาสนี้อยู่
เปลี่ยน แล้ว ดูครับส่งไกลส่งไกลยังได้ชุดสีส้มโอ้
โอ้ ย
ใส่ตะกอ
ย แล้ว เอาหน่อยครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะทำไมเปลี่ยนแล้วโหดกว่าเดิมได้ด้วยเนี่ยสีฟ้ายังไงข้างหน้า น้องเจนนิดไม่ทันจริงๆแต่มีหลุดมือมาและหายออกไป
อ้าว โอ้โหนอนซะเลยฮะดูนี้
ยางแตก มันหมดแรงมาดี เอาแต่ว่าได้นะได้นะ สีส้มได้ครับ
น้องนายนะครับน้องนายนะฮะ
ปั่นนะ
เอ้า ติดตรง
ปันนะครับปันครับ
เป็นสีส้มนะครับ
ครับ ส้มได้เล่นนะฮะตอนนี้
ส่งมานะครับสีส้มนะฮะตอนนี้กำลังแบบกระเตื้องอยู่นะครับว่าโอ๊ย
อ้าว
เอ้าผิดฝั่ง
เอา
โอ้โห
เจนิสบอกเสียดาย
ช่วงชุลมุนนิดเดียว
ครับ
ใช่
มาครับ
ส่งมาแล้วนะครับตอนนี้
เอาเป็นเรื่องแล้ว
อุ้ย
เป็นเรื่องแล้วครั้งนี้ได้ไหม
จอจอ จอจอ จอจอ
โอ้โห
เอาแล้วสีส้ม
เอาแล้วฮะสีส้มเริ่มตีกลับมาแล้วในครึ่งหลังนะฮะ
ไม่ยอมครับแต่ต้องระวังอย่าให้ฟ้าทิ้งห่าง
โอ้โห
รอบนี้ฟ้าพลาด บ่อยมากเลยฮะ
ใช่ฮะถือว่าส่งลูกติดแล้วนะแต่ไม่เป็นไรฮะยังนำอยู่สำหรับสีฟ้านะครับ
นิดเดียว ใช่ 14-10นะครับเท่ากับว่า 2ลูกครับสำหรับสีส้มที่จะต้องไล่ตามไม่ทันนะครับ
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่ว่า บอลออกช็อตนี้นี่
เป็นสีฟ้าได้เล่นนะครับ
ใครได้ครับ
สีส้มครับสีส้มฮะ
สีส้มได้ครับ 2ลูกครับ
สองลูกนะสีส้มฮะ
ตามหลังอยู่ 4คะแนนนะครับ ให้มาพื้นที่ว่างหลุดมือนิดนึงตีอ้าวสุดท้ายเสียแต่ปัดคืนมาได้เอาแล้วบุกขึ้นมายังไง
เอาแล้วได้สวนกลับแล้วได้สวนกลับแล้วยังไงอยู่ยังไงชุดไป
ให้มาพัดพลิกชุดจอจอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห ไม่ได้ เสียดายฮะ
ตอนนี้สีส้มโมโหแล้วนะบอกขอเก้าอี้ใหญ่กว่านี้ได้ไหม โอ้โห นิดเดียวครับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวปรบมือหน่อยฮะ
โอเค นิดหน่อย
ใช่ใช่ฮะ
เอาครับตอนนี้น้องเจนนิส ชูดมาโอ้โหทิ้งห่างไปเลยครับ
สีฟ้าไม่ยอมฮะไม่ยอม
เอาครับ สีส้ม สีส้มให้มาแล้ว ยังไงครับพื้นที่ว่างด้านซ้ายถึงไหมโอ้โหโดนฉกได้มาอีกครั้งหนึ่งน้องเจนนิสหลุดมือเหมือนกันแล้วสีส้มให้มาโดนดักได้เหมือนกันปัดยังไปปัดยังมาสีส้มได้สีส้มได้ปัดไปสีฟ้าได้
ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว ได้อยู่ฮะ ฟ้าตัดอีกแล้ว
น้องปันน้องปันโดนขวางน้องปันอีกทีสีฟ้ายืนงงแล้วครับเอาไงดีไม่ให้เข้า
เอ้า ยังไง ยังไง
ดิจิตอลดิจิตอลสุดท้ายเจนนิสช
โอ้โหสวย ชูไกูโอ้
ดมา
ย
แรงเป็นนิดหนึ่งฮะ
แล้วก็จบเก
หมดเวลา
มโอ้โห สุดยอดครับสนามสักหน่อยนะครับ
เชิญครับ เชิญฮะ ต้องบอกว่าเก่งทั้งสองทีมเลยจริง
สีฟ้า
ๆ ดูแล้วมันมาก ๆ และลุ้นไปตลอดเวลาเลยนะฮะ
สู้กันได้ดูดิดูมาก
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
เอาครับแล้วก็การชิงอันดับที่3จบแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองฝั่งด้วยครับ
ครับผม
สุดยอด โอ้โห ครั้งนี้มี